สวัสดีครับ พี่น้องครับ เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวนะครับ Ford Ranger ปี 2016 MC นะครับพี่น้องครับ คลิปก่อนหน้านี้นี่หลอดไฟมานะครับ เพื่อความสะดวกนะครับพี่น้องครับ เพื่อความสะดวกเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดครับอยู่บ้านนอกอยู่ชนบทนะครับ เขาก็สั่งออนไลน์มานะครับ อยู่ชนบทประมาณนี้ ครับ สั่งของออนไลน์ครับผม สั่งมาเปลี่ยน พี่น้องเบิ้งครับ ไฟเลี้ยว ขาดบ่ขาด นี่ครับไฟเลี้ยวบ่ขาดใส่ได้นะครับฝั่งนี้ ใส่บ่ได้ครับ นะครับ ผมแกะออกมาเช็คของเบิ้ง บ่มีอหย่างเลยครับพี่น้องครับ ประแจไขควงกับบ่มีใส่ตั้งแต่มือเปล่านะครับพี่น้องครับ ลืมอย่างหนึ่งครับ แอลกอฮอล์นะครับพี่น้องครับเพราะว่า ตัวเนี้ย เป็นหลอด ฮาโลเจนเป็นหลอด กระจกครับผม เป็นหลอดกระจกถ้าฉี่มือ เฮาติดไปนะ ก็ มีส่วนที่สะสมความร้อนนะครับ ให้หลอดเนี่ยเสียไว นะครับพี่น้องครับไปเบิ่งวิธีเปลี่ยนเลยครับ ให้พี่น้องมาตรงนี้ได้ครับนี่ครับ ตรงนี้ครับผม นี่ครับตรงนี้ ช่องนี้ครับ นะครับจะอยู่ช่วงนี้ ไฟเลี้ยวจะอยู่ช่วงนี้ ขั้วหลอดไฟเลี้ยว connector นะครับ จะอยู่ช่วงนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็น ไฟหน้าไฟต่ำตัวนี้ครับ นะครับ เบิ่งวิธีถอดนำกันครับครับ สำหรับวิธีถอดก็ เอามือล้วงเข้ามาครับจับ ตำแหน่งนี้ครับ ใส่ หัวนิ้วมือดันลงนะครับพี่น้องครับ นะครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวจะ ปลดล็อกให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใส่บ่ได้ นะครับ ตัวนี้คือ ของใหม่นะครับพี่น้องครับตัวนี้คือของใหม่ พี่น้อง กดเข้าไปนะครับพี่น้องครับ กดเข้าไปหมุนออกมาเลยครับนะครับ เขียวจะเป็นเขียวเยื่องนะครับพี่น้องครับ นะครับสังเกตเบิ่งให้ดีครับ ครับเขียวเยื่องครับ ครับ อันนี้ผมได้หลอดใหม่มาแล้วครับพี่น้องครับ นะครับเฉียวเยื่องที่สั่งมานะครับ ครับ ตรงนี้จะมีช่องอยู่ครับเยื่องเหมือนกัน นะครับถ้าใส่บ่ถืกก็บ่เข้าครับ ถ้าใส่ผิดข้างก็บ่เข้าคือกันครับพี่น้องครับนะครับ นะครับ ก็จะเป็น ล็อกของเขาอยู่ นะครับพี่น้องก็บ่ต้องย้านว่าใส่ถูกบ่ถูก นะครับเป็นล็อกของเขานะครับ กดเข้าไปหมุน นะครับ ง่ายๆครับพี่น้องเดี๋ยวปลดล็อกให้พี่น้องเบิ่ง นะ ใส่ได้แล้วครับ นะ ใส่ได้แล้ว ก็ เอาเข้าไว้หม้องเก่านะครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ไปเปิดไฟเลี้ยวเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ โอเค ได้แล้วครับผม ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งไฟนำกันครับ นี่ครับ กลับมาใส่ได้แล้วครับ แค่นี้แหละครับพี่น้องครับง่ายๆนะครับวิธีการเปลี่ยน หลอดไฟไฟเลี้ยวนะครับราคาบ่กี่บาทนะครับอยู่ต่างจังหวัด เฮาสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆบ่ต้องเสียเวลาบ่ต้องหยังเลยครับผมบ่ต้องเสียเวลาเลี้ยวเข้าบ่ต้องไปรอไปหยัง นี่ครับ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์ให้ในเด้อครับพี่น้องเพื่อที่จะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ รถพี่น้องมีปัญหาอีหยังเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้บ้างใต้คอมเมนต์นะครับพี่น้อง